ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชาวราศีพฤษภจ้ะ โดยวันนี้การอ่านนะคะจะเป็นการอ่านโดยรวม General Reading ไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะมันเป็นดวงโดยรวมเนาะเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ โดยวันนี้การอ่านเนี่ย ก็จะแบ่งไปทั้งหมดสาม section นะคะคือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ คนมีประเด็น รายละเอียดต่างๆ สามารถคลิกที่ description ด้านล่างได้เลย ทำตรงทำสแตมป์ทำไว้ให้หมดแล้ว วิธีการแบ่งลัคนงลัคนาราศีเกิดเป็นแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูแบบไทยหรือดูเป็นลัคนาหรือดูอะไรอื่นๆ ก็สามารถควบคู่ดูกันได้ เอาที่ว่า main energy ของไพ่ที่โอ๊ตอ่านวันนี้ มันสอดคล้องกับตัวของคุณเนาะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเราด้วยนะ มาเดี๋ยวมาเริ่มที่คนโสดก่อนเลยว่าคนโสดสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีต main energy ในอดีตที่โอ๊ตเปิดเจอมันเป็นอย่างไรจ๊ะชาวพฤษภ ชาวราศีพฤษภสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณมันเป็นอย่างไรคะ High Priestess The Moon The Lover Two of Air Three of Swords The Star Reverse Four of Earth ค่ะ Three of Earth จ้ะ สถานการณ์จากหน้าไพ่เรามองว่ามันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ปกปิด หรือใครในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของ friend zone เพื่อนเพื่อนฝูง รูปแบบของการแบบเพื่อนแอบรักเพื่อน หรือพี่น้องแอบรักแอบรักกัน พี่น้องที่นี้ไม่ใช่แบบลูกราคาเดียวกันแบบว่าเออมากันแบบว่าเป็นพี่น้องแบบเหมือนกันนะหมายว่าพี่น้องกันเนี่ยนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าเราอยู่ในสถานการณ์เรากับพี่ เรากับเขาเป็นพี่น้องกัน ไม่ได้แบบพัฒนากันเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ ขอขยายก่อนอ่ะประมาณนั้น ซึ่งจากที่เห็นเนี่ยก็คือไพ่ของตัว The Star หัวกลับ มันเป็นรักแอบชอบ คุณแอบชอบเขา หรืออะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องของการแอบชอบ The Lover มันเป็นเรื่องของการที่วิชอบคนคนนี้มากเลย แต่ไม่สามารถจะพูดออกไปในใจได้พูดความในใจออกไปได้ เพราะพลังงานขึ้น High Priestess กับไพ่พลังงานของ The Moon มันเป็นการปกปิดอะไรบางอย่าง คือมันเป็นรูปแบบของการเป็นแบบ friend zone นะคะ เหมือนกับคนคนที่คุณไปชอบเขาอาจจะแบบว่ามีคนที่เขาจริงจังอยู่ด้วยแล้วหรือเปล่า หรืออะไรหลายอย่างที่เขาเพิ่งแบบเปิดว่าเขากำลังจะมีคนที่แบบว่าเขาเพิ่งจะแบบคุยหรือแบบว่าเปิดใจคุยกับคนคนนี้แล้วก็ได้พัฒนากันแล้ว แล้วทำให้คุณ fail เป็นไพ่พลังงานของสามดาบอกหักดังเป๊าะอะไรอย่างเงี้ยบวกกับไพ่ของตัว Three of Earth รู้สึกไม่โอเคกับการที่เขาเปิดตัวกับใครใครสักคนหนึ่ง Three of Earth รู้สึกว่าตอนนี้คุณค่อนข้างจะรู้สึกว่ามัน fail กับความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปแบบของการแอบชอบ คือมันเป็นไพ่พลังงานของการแอบชอบอะค่ะ มันมีพลังงานของตัวเอ่อ The Star หัวกลับกับ The Moon แล้วก็ High Priestess มันเป็นเรื่องของรักแอบชอบ ไพ่พลังงานของ The Lover มันเป็นเรื่องของการที่ เป็นตัวเลือกหรือความรักความสัมพันธ์แบบชอบใครสักใครใครคนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้ในเรื่องของความรักครั้งเนี้ยมันก็เลยมองดูว่าเขาได้เปิดตัวหรือเปล่าแล้วทำให้คุณ fail เป็นไพ่สามดาบคุณเป็นรูปแบบของการแอบชอบพอเขาเปิดตัวใครบางคนขึ้นปุ๊บคุณเลยไม่โอเคคุณเป็นสี่เหรียญรู้สึกไม่โอเครู้สึกแบบนอยรู้สึก fail แต่ก็เลือกที่จะทำตัวให้ชัดทำตัวแบบปกติกับเขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยช่วงเวลาเนี้ยอืมขอดูหน่อยแล้วเดือนตุลาเนี่ยจะมีความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาหาคุณบ้างไหม ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณบ้างไหม ไพ่ขึ้นตัว Seven of Air ค่ะเจ็ดดาบ เรามองว่าตอนนี้คุณค่อนข้างจะแบบไม่โอเคเท่าไหร่กับ Nine of Water Reverse หรือเก้าดาบกลับหัว คุณน่าจะเหมือนแบบเออ fail hurt อกหักทั้งๆที่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยอกหักทิพย์อ่ะเออมันเลยทำให้คุณแบบว่ากลายเป็น The Emperor ค่ะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนไม่ไม่พร้อมกับการที่มีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาจีบคุณในตอนนี้คุณ fail คุณรู้สึกมันหมดพลังงานทุกๆอย่างมันเลยขึ้นพลังงานของ The Judgment นะคะ Judgment เลยกลายเป็นแบบพลังงานของการที่ตัดสินใจว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับใครหรือมีใครเข้ามาไหมก็มี The Chariot เนี่ย Reverse เนี่ยมีคนเข้ามาส่องมีคนเข้ามามองคุณตลอดเวลาแหละเขาก็อยากจะชัดเจนกับคุณนะเขาเป็นไพ่พลังงานของเด็กถือไม้เท้าอะค่ะหรือไพ่พลังงานของ Doria of Air of Fire อะคือเขาอยากจะชัดเจนกับคุณแต่ว่าตัวคุณยังเป็น Seven of Fire อยู่ค่ะยังไม่พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาในตอนนี้คุณเห็นดาบทั้งเห็นไม้ทั้งหมดกำลังเข้ามาหกไม้คุณเป็นอีกหนึ่งไม้ที่เอาไม้ปันปัดปัดปัดไม่ให้ใครเข้ามามันเป็นการป้องกันตัวเองมันเป็นการที่แบบว่ายังไม่พร้อมจะมีใครในตอนนี้คุณเบื่อหน่ายกับความรักมากเลยช่วงเวลาเนี้ยเหมือนคุณเสียสูตรหรือหรือเสียสมดุลอะไรบางอย่างกับตัวคุณนะคะมันเลยกลายเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคในเรื่องของความรักเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกเฟลอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของความรักเก่าของคุณที่เป็นรูปแบบไปแอบชอบเขาแล้วกลายเป็นว่าเขาเปิดตัวแล้วทำให้คุณเฟลก็ได้คุณก็เลยไม่พร้อมที่จะแบบมีความรักครั้งใหม่กับใครในตอนนี้คุณไม่โอเคกับใครเลยในช่วงเวลานี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเอออะไรแบบนี้ก็ได้ ขอดูไพ่พลังงานของตัว บทสรุปหน่อย บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ้ะ บทสรุปขึ้นไพ่พลังงาน The World ค่ะการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆจะมีเข้ามาลองเปิดใจค่ะ Ace of Earth นะคะลองเปิดใจกับความรักครั้งใหม่ๆที่จะมีเข้ามาคนบางคนมีผ่านมาให้คบนะแต่ไม่ผ่านมาให้รู้จักแต่ไม่ได้คบกันเนาะไพ่ของตัว ห้า ห้าดาบนะคะ หรือไพ่พลังงานของ Five of Air หรือไพ่ของตัวเนี้ยเขาเลยบอกว่าให้พยายามเคลียร์ทุกๆอย่างออกไป และเริ่มต้นใหม่กับคนที่จะเข้ามาดีกว่า บางอย่างไม่ต้องไปยึดติดอะไรกับมันนานมากนั้น เพราะว่าคุณจะได้เสียใครบางคนที่เขาชัดเจนกับตัวคุณมีใครบางคนส่องคุณมาในระยะหนึ่งแล้วแหละค่ะ แต่ไม่กล้าเข้าหาคุณหรือตัวคุณอาจจะไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้เขาด้วยแหละ เพราะว่า King of Fire ขึ้นมันเหมือนว่าตอนนี้คุณกำลังแบบว่า เสียสมดุลในเรื่องของความรู้สึกตัวเองอยู่แต่จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ อยู่ที่ตัวคุณจะเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่า คุณเป็นแบบว่าควีนถือถ้วยแบบกลับหัวค่ะ เออ มันยังเป็นรูปแบบของการที่คุณยังไม่ค่อยอยากจะชัดเจนกับใคร หรือไม่อยากจะมีความรักใหม่ในตอนนี้ คุณรู้สึกเจ็บปวดกับการที่คุณเจอสถานการณ์แบบนั้นขึ้นมา The Wheel of Fortune หัวกลับเหมือนกัน มันเลยเป็นรูปแบบของการที่ตอนนี้ อยู่ที่ตัวคุณเป็นตัวกำหนดโชคชะตาตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมในเรื่องของความรัก มันก็จะมีความรักดีๆเข้ามา แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมจะเปิดใจ ตอนนี้คุณก็กลายเป็นไพ่พลังงานของ Six of Earth นะคะ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณนั่นแหละในเรื่องของนู่นเรื่องของตรงนี้ แต่แบบเขาก็ค่อนข้างที่จะ ยังไงดีล่ะ คนที่คุณไปชอบเขาเขาก็ทำตัวคุณปกติแหละ แต่แค่ตอนนี้ตัวคุณค่อนข้างจะไม่โอเคกับเขาเท่าไหร่ในเรื่องของความรู้สึกเนาะ อาจจะต้องมีการปรับสมดุลกันนิดนึงใหม่ ส่วนคนที่เขาแอบชอบคุณอ่ะเขาก็คือพยายามเข้าหาคุณนะ อาจจะเป็นคนที่อายุเท่าๆกับคุณหรืออายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ ห่างกันไม่เกินประมาณ สองถึงสาม ปีนี่หรอก อยู่ในที่ทำงานหรืออยู่ในแวดวงสังคมเดียวกับคุณนี่แหละ เขาค่อนข้างจะอยากจะพูดคุยกับคุณพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจให้เขาดูก็ได้นะคะ ค่อนข้างจะไปในทางที่เขาค่อนข้างจะช่วยเหลือคุณได้ดี แล้วก็พยายามชัดเจนกับตัวคุณสม่ำเสมออยู่แล้ว <coughs> ขอดูหน่อยสิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไพ่ของตัว Romance Angel เนี่ยอยากบอกอะไรคุณคะ ไพ่ Romance Angel Oracle Card อยากพูดอะไรกับเราเอ่ยชาวราศีพฤษภ อ่ะการที่ต้องปล่อยวาง การที่ต้องปล่อยผ่านอะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ค่ะ อะไรที่ใช่ก็คือของเรา บางอย่างการใส่หน้ากาก การปกปิดหรืออะไรบางอย่างมันจะถูกเปิดเผยออกมา อาจจะเป็นที่คุณได้ไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวที่คุณแอบชอบ แล้วทีนี้เขาได้เปิดมาแล้วว่าเขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว คุณก็เลยเฟล เขาบอกให้เคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้กลับมาเป็นเวลาเหมือนเดิม เวลาเป็นตัวหนึ่งที่จะได้ช่วยกันการเวลาเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยในการเคลียร์ energy พลังงานไม่ดีออกไป ทำให้คุณกลับมาเป็นคนที่ร่าเริงและเข้มแข็งอีกครั้งชาวราศีพฤษภ เมื่อคุณร่าเริงและเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งคุณจะพบว่าคนที่รักคุณจริงๆคือใคร และคนที่อยู่กับคุณตลอดทุกเวลาคือใครกันแน่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวจะมีเข้ามาค่ะ ทุกคนมีคู่ของตัวเอง บางทีคุณอาจจะเรียกไงดีล่ะ ไม่ได้ปรับโฟกัสไปหาเขาก็ได้ เขาอาจจะมองคุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ อ่ะ คนราศีมิถุนค่ะ เจมินี คนราศีธนูค่ะ เซอร์จิทอรัส คนราศีเมษค่ะ อาเรียส ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ ราศีเมษ ราศีธนู ราศี ตัวมิถุนนะคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ อ่ะขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคนคุยล่ะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเวลานี้ สถานการณ์คนมีคนคุยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ สถานการณ์คนมีคนคุยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นตัวในอดีตของคุณขึ้น The High Priestess ไอ้พูดผิด The Hierophant เออ Nine of Earth ค่ะ เรามองรู้สึกว่ามันดูเหมือนขาดช่วงต่อกันไปเนาะ Justice อย่างเงี้ย มันเหมือนการลดสถานการณ์ความสัมพันธ์ลงหรือคนรักของคุณดูรู้สึกว่าสถานการณ์ความรักของคุณมันโดนแบบฟีดอะมันเป็นอัศวินถือเหรียญด้วยอะมันเหมือนว่าอยู่ๆก็นิ่งไปในความรักความสัมพันธ์ที่จะสานสัมพันธ์ต่ออยู่ๆก็ไม่ค่อยได้คุยกันตัดความสัมพันธ์เงียบหายกันไปในช่วงเวลานี้ Nine of Fire ก้าวไม้เท้าคุณเริ่มระแวง The Hermit หัวกลับเป็นการที่รู้สึกว่ารักทางไกลทั้งหลายช่วงนี้มีปัญหาหรือคนที่คุณคุยอยู่หรือคนที่คุณดิวอยู่ตอนนี้เขาค่อนข้างจะขาดการติดต่อกับคุณ มันทำให้เกิดไพ่พลังงานของตัว The Hanged One ขึ้น และไพ่พลังงานของ Six of Water มันดูรู้สึกว่าสถานการณ์ขึ้น Magician ในระดับที่ เห็นนะเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ไพ่ขึ้น The Magician ขึ้นมา มองเร็วแล้วว่าสถานการณ์จากหน้าไพ่เนี่ยคือในอดีตของคนสองคนคือคุยกันมาดีในระดับหนึ่งแหละแต่ว่า The Hangman คือเอ๊ะ The Hangman หัวกลับ ไพ่ The Hermit ไพ่ของตัว Hierophant ไพ่ของตัว The Magician The Magician คือการสื่อสารการแชทการพูดคุยรักทางไกลได้หรือพวกที่มันเป็นพูดคุยกันเกี่ยวกับทางแชทอยู่ๆก็ถูกตัดสายสัมพันธ์โดยการที่ฟรีซลงคือเงียบคือนิ่งคือตัดหายกันไปจากในช่วงเวลานี้ทำให้คุณเฟลทำให้คุณนอยคุณรู้สึกคิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ Six of Water ขึ้น เป็นรูปแบบของการที่อยู่ๆหายไปแบบชัดเจนอยู่ๆแบบว่าไม่ได้ติดต่อคุณในช่วงเวลานี้บวกกับไพ่พลังงานของ Nine of Fire ค่ะ Nine of Fire คือไพ่พลังงานที่ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์มันค่อนข้างจะเป็นพิษอ่ะอืม ความรักความสัมพันธ์มันเป็นพิษหรือความรักความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเคในช่วงเวลานี้และตัวไพ่ของตัวพลังงานของ เอ่อ อัศวินถือเหรียญเหมือนกันมันไม่ค่อยมั่นคงมันเงียบมันหายไปแบบโดยแบบใช่เหตุอะไรเงี้ยมันทำให้คุณเฟลทำให้คุณรู้สึกผิดปกติกับคนคนนี้พอสมควรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอดูหน่อยว่า ไพ่ของตัว ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไพ่ขึ้น The Sun ค่ะ ไพ่ขึ้นตัว Five of Five of Fire ค่ะ หรือห้าไม้เท้า คำว่าห้าไม้เท้าเนี่ย มันมาในรูปแบบของการที่เชิงทะเลาะ The Sun มันเริ่มรู้สึกแบบเริ่มอยากโหยหากับคนคนนี้ Two of Water หัวกลับ เรามองว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์อ่ะ มันเริ่มมีการได้เคลียร์กัน หรือใครบางคนที่หายกันไปช่วงกลางตุลาน่าจะมีการได้พูดคุยกัน ช่วงดาวพุธเดินวิปริตเนี่ย ถึงวันที่ สิบสองเนี่ย ตั้งแต่เดือนกันยามาตั้งแต่วันที่ เก้าถึงวันที่ สิบสองเนี่ย น่าจะเป็นช่วงของการที่จะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ ชาวราศีพฤษภ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของการสื่อสารนี่ต้องระวังนะคะ The Star ไพ่ของ Maria of Warrior of Water Warrior of Fire อัศวินถือไม้เท้าหัวกลับหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาสองถ้วยหัวกลับ แล้วก็ไพ่ของตัวอัศวินถือเหรียญหัวกลับ เรามองว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงกันที่เขาอาจจะมากลับมาเหมือนเดิม แต่อาจจะหายหายอยู่บ่อยครั้ง อาจจะเป็นเรื่องของการที่พลังงานของแต่ละคนค่อนข้างจะโหลด และด้วยของการที่ช่วงเวลาเนี้ยถ้วยอ่ะหนึ่งถ้วยหัวกลับอ่ะเธอ มันเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นตัวเราที่เริ่มไม่โอเคกับคนคนนี้ เพราะการที่เขาหายไปในโชคชะตาของเขา ขอดูหน่อยซิว่าลูกเต๋าทำนายโชคเขาบอกว่าอะไรบ้าง มีราศีเมษมีของตัวยูเรนัส ยูเรนัสแล้วก็ตกที่เรือนที่เจ็ดของราศีกรกฎ เรามองว่าสถานการณ์ความรักของคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของอารมณ์ในการสื่อสาร เพราะดาวพุธก็ย้ายเข้ามาสู่ราศีกัน อยู่ในช่วงของธาตุดินนั่นแหละ แต่ทำให้มันเป็นเล็งกับเราอยู่ในระดับที่ชาวราศีพฤษภอาจจะมีการวนเวียนได้ง่ายเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจาร้อนได้ง่าย เพราะว่าราศีเมษคือราศีธาตุไฟ ในเรื่องของราศีเมษตกอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดในกรกฎก็เรื่องของอารมณ์เหมือนกัน เดือนที่เจ็ดนี้ก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์เหมือนกัน และไพ่พลังงานของตัวนี้ขึ้นมารูปแบบของการที่ดาวยูเรนัส มันเลยทำให้คุณต้องใจเย็นๆในการพูดคุยกับคนคนนี้อะค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆ ขอดูบทสรุปหน่อย บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ บทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ของตัว Judgment ค่ะ ไพ่ของตัว ไพ่ของตัวอัศวินถือดาบค่ะ หัวกลับ และไพ่ของตัว Seven of Fire ค่ะ เจ็ดไม้เท้า ฉันว่าช่วงเวลานี้ Three of Cup และ Three of Swords ขึ้น หรือ Three of Air ขึ้น ฉันว่าช่วงเวลานี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงแหละ อาจจะแบบบางทีคนคนนี้ของคุณเขาอาจจะค่อนข้างที่จะถามว่าจริงใจกับคุณไหม ก็ดูจริงใจ แต่ตัวเราอาจจะเป็นเรื่องของการที่อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนได้ง่าย หรืออารมณ์ค่อนข้างจะแบบอยากหาคำตอบจากเขาเพราะคุณร้อนน่ะ เพราะฉะนั้น High Priestess เลยขึ้น เหมือนว่าคุณน่าจะได้รับรู้ไพ่ The Moon อีก เรามองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะบทสรุปเนี่ย โอกาสได้คบกันอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือต้องระวังเรื่องของอารมณ์ หรือเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณไปรับรู้ได้ ถามว่าเขามีคนอื่นไหม ด้วยความที่ option เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้ว คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งสองคนมีตัวเลือกอยู่แล้ว แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ดูแล้วยังไม่เลือกใครทั้งนั้นก็คุยได้หลายๆคนเหมือนเดิม แต่ถามว่าตัวคุณจะโอเคกับคนคนนี้ไหม มองว่ายากหน่อย เพราะว่า Three of Swords เหมือนคุณเริ่มรู้สึกกับเขาแล้วคุณตัดทุกๆคนออกไปเพื่อจะเหลือแค่เขา แต่ตอนนี้เขายังไม่ตัดใครออกจากจากคุณมันเลยเป็นไพ่พลังงานของ Two of Air ขึ้น เป็นไพ่พลังงานของสองดาบอะค่ะ ที่เริ่มสับสนจะเอาไงต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ดี แต่ว่ามองแล้วว่า แนวโน้มความสัมพันธ์อ่ะมันอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะ success กัน แล้วถ้าพูดคุยกันดีหรือว่าหาข้อสรุปกันดี มันจะมีการพัฒนากันต่อขึ้นเรื่อยๆของความรัก ก็จะจาก สี่สิบสอง ก็จะขึ้นมา หกสิบ กว่าๆนี่แหละ ส่วนที่เหลือมันเรื่องปัจจัยภายนอกเรื่องของการที่คนสองคนจะซื่อสัตย์กันหรือว่าพร้อมที่จะตัด ช้อยของกันและกันออกไหมเพื่อเหลือแค่คนคนเดียวหรือเปล่า พอ High Priestess The Moon แล้วก็ The Lover สามใบเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่แปรปรวนมากเลยนะ เพราะว่าคือมันก็จะมีคู่แข่งเข้ามาเหมือนกันในเรื่องของความรักครั้งนี้ ทั้งของคุณและของเขาอ่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึก fail กับคนคนนี้อยู่ก็มีอีกคนนึงเขามาทำให้รู้สึกดีก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าอ่ะคนที่ฉันมีปัญหาอยู่ฉันก็พอดีกว่า แล้วก็ไปเอาอีกคนนึงดีกว่าอะไรเงี้ย ของเขาก็จะจะเป็นแบบกัน vice versa มันสลับกันได้หมดไง เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไป เพราะว่าสามใบนี้คือตัว fact ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ มีคนใหม่ๆเข้ามา มีอะไรหลายอย่างที่ทำให้ความรู้สึกเราเปลี่ยนไป เรื่องของความรักความสัมพันธ์มีใครบางคนดึงดูดมากกว่าคนนึงอะไรเงี้ย มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ อาจจะไม่ใช่คนคนนี้ก็ได้ที่เป็นคู่ของฉัน อาจจะเป็นคนนึงก็ได้อะไรเงี้ย fact ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ในจากดวงนะ อืม ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์จากหน้าไพ่เนี่ย ไพ่ของตัว ไพ่ของตัว Romance Angel Oracle อยากบอกอะไรคุณคะ ไพ่ Romance Angel Oracle การอยากพูดอะไรกับเรา ไพ่ Romance Angel อยากจะพูดอะไรกับเราคะ ไพ่ขึ้นตัว Healing Family Issue ค่ะ การพูดคุย การอะไรรีแลกกัน เพื่อจะให้ถึงความรักความสัมพันธ์ที่ดี คนสองคนจะต้องเข้าใจกันมากกว่านี้ ถ้าจะพัฒนากันต่อ มันเรื่องของมุมต่างของคนสองคนนี่แหละ ที่ว่าคนสองคนค่อนข้างจะไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน ทำให้มันค่อนข้างจะคลิกกันได้ยาก มีอะไรปรึกษาเพื่อนคุณได้นะคะ มีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนคุณได้ เพื่อนคุณพร้อมจะช่วยเหลือคุณตลอดเวลาอยู่แล้ว พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะหาโอกาส มันเป็นเรื่องของการที่บททดสอบหรือแบบฝึกหัดอะไรบางอย่างให้คนรักของคนสองคนได้มาเจอกันในช่วงเวลานี้ เออมันเป็นการที่คุณจะต้องศึกษาดูใจกันมากกว่านี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพื่อที่จะได้เกิด ความรักโรแมนติกที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการที่คนสองคนมีมุมมองที่ต่างกันไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไป อาจจะต้องมีการทำความเข้าใจกันให้มากขึ้น มันถึงจะพัฒนาต่อได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่ตัวเขาดู อยู่ที่ตัวคุณนี่จะเริ่มแบบว่าเข้าใจในมุมมองของเขา และใจเย็นๆแล้วพูดคุยกับเขาด้วยเหตุด้วยผล เขาก็จะพร้อมที่จะเปิดคุยเปิดปัญหาทุกๆอย่างคุยกับคุณ และพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณเอง ช้อยของแต่ละคนอาจจะมีอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าใครกันแน่ที่จะทำให้พิเศษมากกว่ากันอ่ะคุณไม่ได้แข่งขันกับตัวคนที่เข้ามาของเขา คุณแข่งขันว่าเขาแข่งขันกับตัวเขาว่าเขาจะมองคุณในรูปแบบไหน ในเรื่องของการวางตัว ในเรื่องของความรักครั้งนี้ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไพ่ของตัว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ ไปเช็คกันได้ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยสิ เลโอ คนราศีสิงห์ เซจิทอรัสค่ะ ราศีธนู แอเรียส ราศีเมษ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีธาตุไฟหมดเลย คือเมษสิงห์ธนูนะคะ ไปเช็คกันได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ อืม ขอดูหน่อยว่าคนมีคู่ล่ะ สถานการณ์ของคนมีคู่ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้างเจ้าขา ไพ่ของตัว เอ่อ เด็กถือ ไม้เท้าค่ะ ในอดีตของคุณเป็นเด็กถือไม้เท้าที่ค่อนข้างที่จะดูมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทำให้คุณไม่ค่อยกล้าที่จะพัฒนากันต่อหรือมีปัญหาที่จะพูดคุยกัน Five of Water มันเป็นเรื่องในอดีตที่คนสองคนเคยเกิดปัญหากันแล้วมันได้ทำให้เกิดกันอีกครั้งหนึ่ง ไพ่พลังงานของตัว Ace of Water มีใครบางคนขอเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไพ่ของตัว Three of Fire แปดไม้เท้า ฉันมองว่ามันเป็นเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ๆก็มาแบบงงๆ อาจจะเป็นเรื่องของรักในทางไกล Six of Fire รักทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้อง บวกกับไพ่ของตัว The Chariot หัวกลับ อาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่ขาดช่วงขาดตอนกันแล้วหรือแบบไพ่สองใบนี้ออกมาบอกว่าคนรักของคุณขาดการติดต่อก็เป็นไปได้ช่วงเวลานี้ พอให้ไพ่พลังงานของ The Empress ขึ้น ฉันมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการขาดการติดต่อกันไป แล้วทำให้คุณไม่สบายใจ คุณกลายนึกถึงว่า เฮ้ย จะเจอเหตุการณ์แบบเดิมอีกหรือเปล่า ที่อยู่ๆเขาก็เทฉันแบบงงๆ พวกรักทางไกลทั้งหลายมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย Six of Six of Earth หรือไพ่พลังงานของหกเหรียญอย่างเงี้ย คนบางคนเดียวกับคนที่อายุมากกว่า แล้วก็อาจจะเป็นรูปแบบของการที่ที่คุยกันรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ หรืออาจจะทะเลาะกันเรื่องของเงินทองทองแล้วก็หายกันไปก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นทั้งแฟนแล้วก็เป็นเรื่องของ Daddy Sugar หรือคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอะค่ะ พวกเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง Six of Fire บวกกับไพ่ The Chariot แล้วบวกกับไพ่แปดถ้วยอย่างเงี้ยกลับมาหัวกลับเป็นเนี้ยมันกลายเป็นเรื่องของความรักทางไกลขาดการติดต่อกันไปช่วงเวลาเนี้ยเลยทำให้คุณเฟลทำให้คุณรู้สึกคิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่โอเจอนะคะ อาจจะทะเลาะกันเรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันพูดคุยแล้วมันไม่ลงตัวก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ ขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เอ่อ ขึ้นอะไรต่อในช่วงประมาณเดือนตุลาคะ ตุลาของคุณขึ้นไพ่พลังงาน Seven of Swords นะคะ เจ็ดดาบหัวเก่า ไพ่ของตัว Nine of Water ค่ะ ไพ่ของตัว Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ของตัวอัศวิน เอ๊ะ พูดผิด ราชาถือไม้เท้าหัวกลับ ไพ่ของตัว Ace of Earth ไพ่ของตัว Maria of Water หัวกลับ ไพ่ของตัว Five of Air ไพ่ห้าดาบ ไพ่ของตัว Two of Earth ช่วงของตัวความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้เรามองว่ามีไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้น อาจจะมีโอกาสได้พูดคุยกัน ถึงข้อสรุปว่าหายไปไหนมา Two of Earth สองเหรียญ การกลับเข้ามาที่ชัดเจนมีการพูดคุยกัน Five of Air เป็นเรื่องของ White Sage ที่กลับมาเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่เกิดขึ้น Maria of Earth Reverse เป็นไพ่ของอัศวิน เป็นไพ่ของราชินีถือถ้วยกลับหัว ที่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของอารมณ์มาเกี่ยวข้อง ไพ่ของ Seven of Air หรือ Seven of Swords มันเป็นเรื่องของรักที่เคยมีปัญหากันแล้วจบกันไป เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาก่อนหน้านี้จะได้เคลียร์กันก็ได้ หรือก่อนหน้านี้ถ้าใครมีเรื่องของปัญหาที่ไม่เข้าใจกันแล้วอยู่ๆเขาหายกันไป จะมีโอกาสกลับเข้ามาพูดคุย ไพ่ของตัวอัศวินได้พูดผิด ไพ่ของตัวคิงถือไม้เท้าหัวกลับนี้ก็เป็นเรื่องของการที่คนสองคนได้กลับมาพูดคุยกันแต่ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ดีๆ Ace of Earth ไพ่แปดเหรียญ มันเป็นการที่คนสองคนได้เคลียร์ได้พูดคุยกัน แต่ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ของไพ่ของควีนดีๆ ควีนถือถ้วยมันเป็นเหมือนว่าอารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้อะเป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้ ไอ้คำว่าผู้หญิงนี่หมายถึงว่าเปรียบเทียบนะ เป็นผู้หญิงที่อารมณ์แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ อยู่ๆก็กระฟัด อยู่ๆก็กระเฟียน อยู่ๆก็แบบงงๆอะว่าเธอเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเป็นได้ทั้งหญิงและชายไง แต่ว่าเราอุปมาให้ว่ามันเป็นประมาณนี้ คือผู้หญิงที่เหมือนอารมณ์เหมือนว่าอยู่ๆก็อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังดีๆในเรื่องของการใช้อารมณ์ แล้วก็ในเรื่องของไพ่ห้าดาบเนี่ยก็ยังมีเรื่องที่น่ากลัวอยู่ต่อให้คนสองคนได้เคลียร์กันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการที่เข้าใจผิดในเรื่องอารมณ์มาแล้วแล้วอยู่ๆก็พูดไม่เข้าหูกันทำให้ทะเลาะกันได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึง หลังวันที่สิบสองน่าจะดีขึ้นเพราะว่าดาวพุธเริ่มย้ายออกจากเรือนที่มันวิปลาสแล้วแหละในช่วงเวลานี้ แต่ตอนนี้ต้องระวังนิดนึง Nine of Cup Nine of Cup เนี่ยเป็นเรื่องของการที่ตอนนี้คนสองคนน่ะอยากพูดคุยกันก็จริงแต่ว่ามันยังเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆกันก่อน อืม เห็นจากหน้าไพ่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ Seven of Swords มันถึงขั้นขนาดที่ว่าถ้าพูดคุยไม่ดีก็แยกกันได้เช่นกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อือฮึ เพราะฉะนั้นเดือนตุลาเนี่ยการกลับเข้ามาพูดคุยของเขามีสำหรับใครที่มีปัญหากันใครที่มีเรื่องของการทะเลาะกันแต่ยูจะต้องใจเย็นๆมากกว่านี้บางท่านอารมณ์อาจจะรุนแรงก็ได้ยิ่งเป็นคนที่เจอกับคนธาตุน้ำมาต้องระวังเรื่องอารมณ์ดีๆกรกฎพิจิกมีนทั้งหลายอ่ะอ่ะบทสรุปเป็นเรื่องของความรักจะเป็นยังไงไพ่พลังงานขึ้น S Ace of Earth หนึ่งเหรียญจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเป็น The World พัฒนาสิ้นสุดทุกๆอย่างที่มันเป็นปัญหาได้เริ่มต้นกันใหม่ ไพ่ของตัว Four of Earth ขึ้น ไพ่ของตัว Three of Earth ขึ้น ไพ่ของตัว Six of Air ขึ้น ไพ่ของตัว Maria of Air ไพ่ของตัว เด็กถือเหรียญ Doria of Earth แล้วก็ไพ่ของตัว Maria of Earth หรือไพ่ของตัว เออ Maria of Earth แหละไพ่ของคุณแม่ทั้งหลายอะไพ่ของตัว King อัศวินไม่ผิด ไพ่ของราชินีถือเหรียญพอมันเปลี่ยนหน้าไพ่แล้วมันอ่านผิดอ่านถูกตลอดแต่ว่าก็จำแบบเมนได้ว่าอันนี้อัศวินถืออันนี้คือราชินีถือเหรียญนะอ่ะเด็กถือเหรียญบวกกับแม่บวกกับราชินีถือดาบแล้วก็ไพ่ของตัว Six of Swords หรือหกดาบ เพราะฉะนั้น บทสรุปเลยบอกว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่มีการเคลียร์กันเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่แต่ยูสองคนจะต้องใจเย็นๆมากกว่านี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ระวังเรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของการที่เป็นคิงเป็นควีนถือดาบที่อารมณ์ค่อนข้างจะรุนแรงและอีกคนนึงก็ค่อนข้างจะไม่มีเหตุผล ช่วงเวลาต้นต้นเดือนอ่ะหนึ่งถึงวันที่สิบสองเนี่ยต้องระวังนะกลับมาคุยกันจะต้องค่อยๆใจเย็นๆแต่ถ้าพ้นช่วงนี้ไปแล้วกลับมาคุยกันอันนั้นค่อนข้างจะ work นิดนึงแต่ว่าช่วงต้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปคุยอะไรกันมากหรือแบบถ้าคุยก็ต้อง balance อารมณ์ตัวเองดีๆเพราะดาวพุธมันเดินแบบวิปริตอะเธอมันเดินแบบถอยหลังไปหน้าหน้าไปหน้ามาอยู่ในราศีกันอะทำให้แบบว่ามันเป็นช่วงที่การสื่อสารของแต่ละราศีค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงแหละดาวอังคารอีกดาวอังคารอยู่กับเราถึงวันที่ยี่สิบนู่น ยี่สิบตุลานู่นมันเลยค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภอารมณ์ร้อนได้ง่ายปกติเป็นคนนิ่งๆปกติไม่ค่อยยุ่งกับใครแต่เมื่อไหร่ที่เขาอารมณ์ร้อนเมื่อไหร่คือห้ามไม่อยู่คือต้องปล่อยอืม อะไรแบบเนี้ยต้องใจเย็นๆ ขอดูไพ่พลังงานของตัว Romance หน่อย Romance Angel Oracle Card หน่อย <coughs> Romance Angel Oracle Card อยากบอกอะไรกับเราคะ ไพ่ Romance อยากบอกกับเราว่าช่วงเวลานี้ต้องเคลียร์กันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรที่มันผิดพลาดไปก็ต้องเคลียร์กันซะสิ่งที่มันเป็นหน้ากากที่มันปกปิดมันจะมีการเปิดเผยกันมาอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะที่ต่างฝ่ายต่างอัดอั้นในใจแล้วไม่ได้พูดคุยกันอ่ะมันได้แบบพูดคุยออกมามันจะได้มีการเคลียร์หลายๆอย่างออกไปช่วงเวลามันจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เคลียร์เรื่องนี้ไม่ดีออกไปพลังงานที่ไม่ดีออกไปหรือเรื่องที่มันเป็นปัญหาออกไปแล้วได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักที่มันดีขึ้นนะคะอืมอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนาะขอดูหน่อยว่า ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ อ่ะคนราศีไพซิสราศีมีน อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนได้ง่ายราศีมีนเนี่ย ราศีเมษสจิตทรัสราศีธนูค่ะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะราศีมีนราศีเมษและราศีธนูค่ะสามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ จบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงความรักประจำช่วงเดือนตุลาคมให้กับชาวราศีพฤษภนะคะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะด้วยความที่มันไม่ได้ดูดวงแบบส่วนตัวนะคะโอ๊ตไม่สามารถรับรู้ปัญหาของแต่ละคนได้ก็เลยต้องเปิดไพ่แบบโดยรวมให้นะดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็น guideline ชีวิตนะคะอะไรดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้นะคะรับชมรับฟังให้เป็น guideline ชีวิตนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าดูแลตัวเองดีๆ